สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านผู้ชมได้อยู่ในช่อง Mango ไทยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเกม bulletecho นะผมใน EP ที่1นะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยคือเกม ต่อสู้นะครับผม ซึ่งใครก็สงสัยว่าทำไมผมเนี่ยหายไปไหนนานจังเลย เพราะว่าเนี่ยผมเนี่ยลองไปทำอีกช่องหนึ่งดูนะผม ลองไปศึกษาผมต่างๆนะผมเพื่อไม่รู้ว่าระหว่างเนี่ย ที่ผมเนี่ย กำหนดเวลาไว้กับที่ผมไม่กำหนดเวลาไว้เนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นผมก็เลย ลองอีกช่องหนึ่งไปนะผมสร้างช่องอีกช่องหนึ่งนะ ทุกคนก็สามารถไปติดตามอีกช่องนั้นได้นะผมที่ผมทำไปอ่ะ เป็นช่องMango Easy นะครับผม ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ตรงคำอธิบายนะครับผม ผมว่าจะเก็บเกาะนะครับผมให้ผลทำไมให้ผมเก็บเกาะเนี่ย เพราะว่าเกาะเนี่ยมันจะทำให้ เวลาเราโดนยิงเนี่ย เลือดของเราก็ลดน้อยลงนั่นเองหรือก็คือค่าหัวใจของเราเนี่ยก็จะลดน้อยลงกว่าการที่ไม่ใส่ชุดเกราะ เมื่อเราใส่ชุดเกราะเนี่ยคือ เลือดของเราเนี่ยหรือหัวใจของเราก็ลดลงแค่1/4หรือไม่ก็ครึ่งนึงครับผม แล้วก็ถ้ากระสุนเนี่ยค่อนข้างแรงมากๆก็อาจจะทำให้แม้ว่าคุณจะใส่ชุดเกราะก็ตามคุณก็ตายได้อยู่ดีนะถ้า ชุดเกราะเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากช่วยป้องกันนิดหน่อยหน่อยนะถ้ากระสุนแรงมากๆก็อาจจะตายได้นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้การันตีนะว่าชุดเกราะเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ป้องกันคุณได้ อย่างปลอดภัย 100% นะ ถ้ากระสุนแรงๆก็ตายเลยนะ sniper ยิงทีนี้ หลอดเกราะตัดตกหมดเลย แต่น่าจะเป็นเฉพาะศัตรูนะครับผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นในกลุ่มหรือเพื่อนๆเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันนะแต่ผมรู้แค่ศัตรูนะของเขาจะตกนะเมื่อเขาตายนะ แต่ตอนนี้ผมเห็นก็คือนะครับเขาตายไหมของตกนะ แต่ตอนนี้ทุกคนเห็นวงหรือเปล่าครับผมตอนนี้วงบีบเข้ามาเรื่อยๆ ก็คือ ถ้าใครอยู่นอกวงเนี่ยก็ควรจะเข้ามาในวงนะครับผม ถ้าคุณเข้ามาในวงเนี่ยคุณก็จะตายนะครับผมตายคานั้นเลยนะ ถ้าว่าถ้าคุณเข้ามาในวงช้านะคุณก็เสียเลือดเรื่อยๆจนท้ายคุณก็ตายนะในนอกวง ถ้าคุณเข้ามาทันนะคุณก็จะเสียไปเล็กน้อยนะ นำเราผมเห็นวงรีบหนีนะ ซึ่งบางทีเนี่ยก็จะมีเพื่อนบางคนนะผมที่โดนยิงแล้วล้มนะ ถ้าเพื่อนของคุณอะล้มเมื่อไหร่นะผมและวงบีบเข้ามาเนี่ย จนใกล้ถึงเพื่อนของคุณและคุณกำลังปั๊มหัวใจอยู่เนี่ย ตอนนั้นเนี่ย ถ้าคุณเห็นแล้วว่าวงไงคุณโกงมาหาคุณและเพื่อนของคุณที่กำลัง นอนแอ้งแม้งอยู่เนี่ย ให้คุณรีบหนีออกมาแล้วปล่อยเพื่อนนะผม เพราะว่าไอ้ผลทำไมที่ต้องปล่อยเพื่อน เมื่อคุณเนี่ยปั๊มหัวใจยังก็ตามผมถ้าสือว่าเพื่อนยังไม่ลุกขึ้นมาเนี่ยคือเรียกว่าเวลาปั๊มหัวใจใช้เวลานะผมเพราะฉะนั้นถ้าวงมาทันเมื่อไหร่ตอนที่คุณปั๊มหัวใจอยู่เนี่ย คุณรีบหนีถ้าคุณไม่หนี สภาพก็คือเพื่อนของคุณก็ ตายทันทีเมื่อเจอกับวงส่วนคุณก็จะเลือดลดทันทีเมื่อเจอวงเช่นกัน เพราะฉะนั้น ให้คุณระวัง ให้ดีนะผมถ้าคุณจะไปช่วยคุณก็ช่วยตอนที่วงไม่มาบีบ มากเกินไปถ้าวงบีบเยอะ ก็ต้องปล่อยนะ เพราะเราก็สามารถช่วยได้หรอกนะถ้าเราช่วยแล้วก็จะตายพร้อมกับเพื่อนไปด้วย โอเคนะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยแล้วผมได้ชุดเกราะแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ยิงสองคนนั้นทิ้งนั่นเหลือคนเดียวแล้วถ้าคนนั้นตายก็คือ สองคนนี้ก็จะตายไปด้วยนะแล้วก็ชนะนะสำหรับทีมหนึ่งอะ เรียบร้อยผมชนะเลยครับวันนี้ ไม่ใช่หมายถึงชนะนะหมายถึงว่า กลายไปได้ทีมหนึ่งก็ถือว่าโอเค ไฟมาแล้วเนี่ยเฮ้ยเกือบแล้ว แล้วผมก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งผมว่าต้องระวังรถไฟเป็นอย่างยิ่ง รถไฟต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะเพราะไฟเนี่ย จะค่อนข้างโหดกันนะ คือเหมือนคือไฟแทบไม่ได้ยิงอะไรไฟแค่ชนเดียวคุณนอนแอ่งแม้งอย่างนั้นเลยนะนอนแอ่งแม้ง แต่ว่าเรื่องของคุณจะมีหมื่นเป็นแสนนะตามถ้าคุณโดนชนคุณก็นอนแอ่งแม้งอยู่ดีนะ ซึ่งแนะนำเลยนะผมว่าห้าม ไปอยู่ตรงแถวนั้นนะ ไม่นั้นเพื่อนคุณต้องมาช่วยอ่ะแล้วถ้าเพื่อนคุณไม่มาช่วยอ่ะคุณก็ตาย นะผม แต่ถ้าเพื่อนมาช่วยอ่ะรถไฟนั้นมาพอดีอ่ะ คุณก็จะเห็นสภาพว่าเพื่อนคุณก็โดนรถไฟชนพร้อมกันไปด้วยสุดท้ายก็นอนแอ่งแม้งสองคน นั่นแหละครับผม โอเคนะผมขอรับของก็หนึ่งนะ หลายอย่างเลยเหมือนกันนี่ ของหลายอย่างเลย ทุกคนก็สามารถไปเล่นเกมนี้ได้นะครับผม เกมนี้ถือว่าหนุกๆนะ หนุกๆดี แต่จริงก็ต้องมีทริคอะไรก็ได้นะแค่เข้าไปก็สู้แล้วก็ยิงก็ได้เลย ไม่ต้องมีทริคอะไรก็ได้นะผมแต่ถ้าคุณอยากมั่นใจว่าคุณจะชนะหรือไม่ก็ตามอ่ะ ที่โอกาสชนะสูงขึ้นก็จะสามารถใช้เทคนิค แล้วก็ทริคดีๆได้นะครับผม ซึ่งเอาพูดไปก็คือเป็นสิ่งที่ผมเคยเล่นมาแล้วเจอ โอเคครับผมเรากลับมาที่เกมกันต่อดีกว่า ตอนนี้เนี่ยก็มีศัตรูหนึ่งคนผมกำลังโอเค ยิงขึ้นผมไปแล้ว อันนี้ผมล้มไปแล้วนะผมต้องไปช่วยเขาแหละ ถ้าผมไม่ช่วยเขาก็จะตายนะ ผมไม่อยากเสียเพื่อนร่วมทีมไปเยอะนะ วันนี้เพื่อนช่วยสุดแล้ว เนี่ยผมเนี่ยเอาสู้เข้ามาแล้วสู้ เอ้ย เอาสองเหรอเกินไปสามโอ้โหโดนลุมโดนนี้โดนลุม วันนี้ผมโดนลุมแล้วตอนนี้ โอเคผมขอปั๊มหัวใจเพื่อนกันนะ เอาแล้วคนนี้คนนึงเพื่อนช่วยสิอะไรเพื่อนยิงเอา sniper ยิงเขาเลย อะไรผมช่วยแล้วผมเฮ้ย แตกหนึ่งครับผม คนนี้เขาช่วยคนนี้เขาช่วยคนนี้เขาช่วยเพื่อนตัวเอง เว้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด เอาแล้วปัญหาเกิดขึ้นกระสุนหมดเอาเพื่อนล้มเป็นโอ้โหเลือดล้มหมดแล้ว ผมว่าเพื่อนล้มเป็นสองแล้วเนี่ยถ้าผมตายก็คือแพ้เลยนะเนี่ยทั้งทีม เอ้ยผมรักษาก่อนนะรักษาตัวเองก่อนเฮ้ยมาเหรอเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยผมชนะ yes เป็นยังไงครับผมเป็นการที่ยิงแบบหวาดเสียวมากๆนะ เกือบแพ้มันเขาเรียกว่าเฉียดอะไรเฉียดแพ้กับชนะเลยนะ ถ้า ไม่มีเลือดแล้วไม่มีกล่องพยาบาลก็ตาย แต่ถ้ามี ก็รอดนะ เรียบร้อยผมชนะเลยครับ easy นะมากเลยอันนี้ easy มากๆนะ แนะนำผมทุกคนต้องเก็บกล่อง med kit เอาไว้นะหรือก็คือกล่องพยาบาล อะไรครับผมไม่เก็บไว้คุณน่าจะตายแหละ อาจจะตายก็ได้คุณไม่เก็บเอาไว้อะเผื่อไว้ก่อนนะ จะยิงจะได้รีบรักษาแล้วรีบไปช่วยเพื่อนก่อนที่ควรจะ ตายกันหมด เราไปเล่นอีกเกมหนึ่งครับผม อันนี้ผมก็จะเป็นพี่กำบึกแล้วกันพี่กำบึก พี่กำบึกของเราก็จะมีเลือดค่อนข้างเยอะนะ แบบจะแบบเทียบกับเลเวลอะ เลเวล1อะกับเลเวล1อันเนี้ยเลือดจะเยอะกว่า แบบปักเอกเลยนะผม แต่ถ้าเป็นของที่มันเรียกว่าหรูๆผมไม่รู้ว่า ของที่เติมๆหรือพวกเนี้ยผมไม่รู้ว่ามันจะ เลือดมากกว่าหรืออะไรดีกว่าหรือเปล่านะ แต่ผมเป็นปืนนี่แหละผมเป็นปืน minigun หรือเปล่าวะผมไม่รู้แค่ปืน minigun ไหมแต่ผมเป็นปืนยิงรัวนะ โอเคแล้วผมยิงเพื่อนโอ้โหเพื่อนโหดมากๆนะคนนี้ เหมือนจะมีประสบการณ์สูงนะเขายิงไป3นะ นอนเสียชีวิตกัน3เลยนะเหมือนจะตายทั้งทีเลย นี่ผมขอผมเพิ่มเกราะก่อนนะผม จะได้ปลอดภัยที่สุดนะอันนี้เพื่อนเราก็มีเกราะทุกคนเลยนะ ปลอดภัยแบบ exclusive เนี่ย โอเคนะ เฮ้ยเพื่อนยิงแล้วยิงนั่นเพื่อนเราแตกแล้วผมเราแตกแล้ว เดี๋ยวผมมาแล้วมาช่วยแล้วสักนัดหนึ่ง วงบีบไปนะ โอ้โชคดีนะผม เรียบร้อยผมชนะ5ครั้งนะ ถ้าอยากเพิ่มเลเวลไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยคุณก็จะทำการ ชนะนะผมต่อรอบนะผมให้ครบตามที่เขาบอกเอาไว้นะ นั้นผมขอจบคลิปนะเพียงนี้นะครับทุกคน สามารถไปดู part ต่อไปได้นะครับ สามารถดูรายละเอียดในการลงคลิปได้เลยนะครับผม